สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับไปเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีก 2 กันก่อนเลยครับชลบุรี เอฟซีครับคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีก 2 ได้สำเร็จนะครับพร้อมกับกลับสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับหรือว่าไทยลีก 2 นัดสุดท้ายคู่ไฮไลท์ครับแน่นอนอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยสุพรรณบุรี FC ครับอันดับ 17 ซึ่งตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดบ้านเจอกับชลบุรี เอฟซีครับมีอยู่ 60 แต้มต้องการแต้มเพื่อเลื่อนชั้นและก็การันตีคว้าแชมป์ด้วยปรากฏว่าเกมนี้ประตูเดียวที่เกิดขึ้นครับนาทีที่ 35 วันเดอร์ลุยส์นะครับยิงประตูชัยให้ชลบุรี เอฟซีเก็บ 3 คะแนนจบฤดูกาลด้วย 63 คะแนนพร้อมกับการคว้าแชมป์ไทยลีก 2 มาครองครับและก็กลับสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งโดยใช้เวลาหล่นสู่ลีก 2 เพียงแค่ 1 ฤดูกาลเท่านั้นครับ มาดูที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยุธยายูไนเต็ดนะครับอันดับ 3 มีอยู่ 57 คะแนนเปิดบ้านเอาชนะบางกอก FC ถล่มทลายเลยครับ5-1 เจ้าบ้านได้นัชชาพรหมสมบูรณ์ครับ ยิงประตูพาทีมขึ้นนำ1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 4 ก่อนที่ฝั่งทีมเยือนจะได้วชิรวุฒิภูดีทิพย์นะครับตีเสมอตอน 1-1 และก็เป็นทางด้านของไคเก้เลเมสครับระเบิดฟอร์มเลยครับยิงแฮตทริกพาอยุธยายูไนเต็ดนำห่าง4-1 และก็อังเดรลุยส์ครับซัดปิดกล่องพาทีมชนะไป 5-1 เก็บเพิ่มเป็น 60 คะแนน คว้าอันดับที่ 2 ของไทยลีก 2 นะครับและก็เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 เป็นครั้งแรกของสโมสรส่วนผลอีกคู่ครับแพร่ยูไนเต็ดเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด1-1 ทำให้ม้าคะนองศึกครับจบอันดับที่ 3 ต้องไปลุ้นเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นต่อไปครับ ส่วนผลคู่อื่นๆนะครับไทยลีก 2 เมื่อวานนี้นัดสุดท้ายพลังการ FC เสมอกับลำปาง FC 0-0 จันทบุรี FC ครับเสมอกับตราด FC 2-2 นะครับพัทยายูไนเต็ดครับแพ้ศรีสะเกษยูไนเต็ด0-1 นครศรียูไนเต็ดเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC 2-1 นะครับโปลิสเทโลเอาชนะชัยนาทฮอนบิลไป2-1 สรุปตารางคะแนนคร่าวๆนะครับชลบุรี เอฟซีครับคว้าแชมป์พร้อมกับเลื่อนชั้นด้วยการเป็นแชมป์ลีกนะครับ32 นัด 63 คะแนนตามมาด้วยอยุธยายูไนเต็ดครับ60 คะแนนนะครับ อันดับที่ 3 4 5 6 นะครับต้องไปเพลย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นต่อไปก็มีแพร่ยูไนเต็ดครับ59 คะแนนอันดับที่ 3 พลังการ FC 52 คะแนนอันดับที่ 4 ลำปาง FC 48 คะแนนอันดับที่ 5 และก็มหาสารคาม SBT FC ครับมี 48 แต้มอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนทีมตกชั้น 2 ทีมมีพัทยายูไนเต็ดอันดับที่ 16 และก็สุพรรณบุรี FC อันดับที่ 17 ครับ